กลับแล้วครับขบวนห้าหกศูนย์นะครับ เพราะว่าเมื่อวานมา ช้านะครับมาเสียเย็นเลยเลยกลับขากลับเลยกลับช่วงเช้านะครับ ได้ GEA สี่ห้า สี่ห้าสามหกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขบวนห้าหกก็ยังไม่กลับนะครับเพราะว่า รถจักรตายอยู่ห้วยห้วยเกิ้งนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าหกศูนย์ เดี๋ยวจะมีขบวนห้าหกนะครับตามมาแต่น่าน่าจะมาที่หลังสี่หนึ่งหกนะครับ